แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ยังมีคู่การแข่งขันของรายการสโมสรโลก วันนี้จะเป็นคิวของ แอล พี Bank นินบินนะคะ ทางฝั่งเวียดนามที่มีทั้งเฟอร์ริสลาสีทาเลอร์เงียนทิบิสเตียนนะคะ เราจะเจอกับเดนทิลปรายานะคะ เป็นทีมจากฝั่งบราซิลค่ะ และอีกคู่หนึ่งจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็คือเวโรทางฝั่งอีโกนูจากอิตาลีจะแข่งกับสมเล็กนะคะ จากอียิปต์ในเวลา หกโมงครึ่ง แอล พี Bank นินบินเดนทิวเนี่ยของเอเชียเราเนี่ยจะแข่งเวลาบ่ายสองนะคะ วันนี้บ่ายสองเป็นคู่ของเวียดนามและบราซิล หกโมงครึ่งเป็นคู่ของอิโกนูอิตาลีกับอียิปต์ค่ะ ถามว่าวันนี้ แอล พี Bank นินบินเนี่ยมีโอกาสอะไรมากน้อยแค่ไหนในการแข่งขันกับเดนทิวปรายานะคะ เมื่อวานเราได้ดูไปแล้ว ระหว่างเดนทิวกับ เอ็น อี ซี Red Rocket ขนาด เอ็น อี ซี Red Rocket ยังแพ้ให้เดนทิวปรายาไปสามเซตรวด แพ้นะคะ แพ้โบเลย แพ้สามโบเลยนะคะ แล้ววันนี้ แอล พี Bank นินบินมีโอกาสอะไรมากน้อยแค่ไหน ยาก ยากมาก คือแทบจะ แทบจะไม่มี แทบจะลิบหลี่ เป็นนัดสุดท้ายของ แอล พี Bank นินบินด้วย เล่น เล่นไปให้เกมจบ เล่นไปให้ทัวร์นาเมนต์จบเท่านั้นนะคะ โอกาสที่ แอล พี Bank นินบินจะเข้ารอบไปสู่รอบต่อไปเนี่ยมันไม่มีแล้วค่ะทุกคน นัดสุดท้ายของเวียดนามก็หวังว่าเวียดนามจะเล่นเต็มที่นะคะ แล้วก็จะโชว์อะไรออกมาสักหน่อย แต่ว่ามันเป็นนัดสุดท้ายที่ไม่ได้พักเลย เข้าใจปะแข่งกันมาตั้งแต่ สิบเจ็ด นะคะ สิบแปด สิบเก้า เนี่ย ไม่มีทีมไหนได้พักเลยแม้แต่นิดเดียว เวียดนามเองก็เป็นแบบนั้น เดนทิลปรายอาเองคู่แข่งก็เป็นแบบนั้นเช่นกันค่ะ มาดู standing อันดับของแต่ละกลุ่มกันค่ะ ในกลุ่ม A นะคะ อันดับแรกเป็นเทียนจินค่ะเจ้าภาพ ไมนัสเป็นอันดับที่สองค่ะ เวโรเป็นอันดับที่สามค่ะ ซองอเล็กเป็นอันดับที่สี่ กลุ่ม B นะคะ อีโมโคอันดับที่หนึ่งค่ะ เอ็น อี ซี อันดับที่สองค่ะ เดนทิลอันดับที่สาม แอล พี Bank นินบินอันดับที่สี่ เหตุการณ์มันจะเป็นยังไงต่อไปต่อจากนี้รู้ไหมคะ คือวันนี้ทุกคนเห็นอันดับใช่ปะ เอ็น อี ซี Red Rocket อยู่อันดับที่สองก็จริงนะคะ เดนทิลปรายอาอยู่อันดับที่สามก็จริง เพราะว่าคะแนน point ratio อ่ะมันมันต่างกันนิดเดียวนะคะ แต่ว่าวันเนี้ยวันเนี้ยถ้าเดนทิลเนี่ยอันดับสามเนี่ยชนะ แอล พี Bank นินบิน เดนทิลจะขึ้นไปอยู่อันดับที่สองทันที ซึ่งโอกาสมันแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่เดนทิลจะชนะเวียดนามและขึ้นไปอยู่อันดับที่สองส่วน เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยจะแข่งอีกทีวันที่ ยี่สิบ นะคะ วันศุกร์ที่ ยี่สิบ คือวันพรุ่งนี้ เอ็น อี ซี เจอ อีโมโค เป็นทีมสุดท้าย ถามว่าโอกาสที่ เอ็น อี ซี จะชนะ อีโมโค เนี่ย อีโมโค คือที่หนึ่งอยู่แล้ว ที่หนึ่งมากกว่าเดนทิลปรายอาอีก โอกาสมีไหมมันมีอยู่แล้วแหละทุกคน ญี่ปุ่นน่ะ ญี่ปุ่นยังไงแอนว่าก็สู้เต็มที่สู้ไม่ถอย อาจจะได้เซตจากกาบี้มาบ้าง อาจจะ ก็ไม่แน่คือทุกอย่างมันคือเกมกีฬามันมีแค่แพ้มีชนะแต่ถ้าถามว่าแนวโน้มณเวลาเนี้ยวันนี้เดนทิวก็จะขึ้นไปอยู่อันดับที่สองค่ะและ เอ็น อี ซี จะลงมาอันดับที่สามและมารอลุ้นอีกทีว่าพรุ่งนี้ เอ็น อี ซี จะชนะอีโมโคได้หรือไม่ถ้า เอ็น อี ซี ชนะอีโมโคได้สามเซตรวดอ่ะ ก็มีโอกาสเข้ารอบเลยจริงๆหรือวันนี้เวียดนามจะต้องทำให้เดนทิวเนี่ย ได้สักแบบหนึ่ง point นั่นก็คือแข่งกันไปเลยห้าเซตซึ่งมันเป็นไปได้ยากมากที่ เอ็น อี ซี จะแข่งกับเดนทิวทางฝั่งบราซิลถึงห้าเซตเพราะเมื่อวานเดนทิวยังแข่งกับ เอ็น อี ซี โหสามเซตรวดทุบไปสามเซตรวดเลยนะคะ นี่แหละมันก็จะเป็นประมาณนี้แนวโน้มของกลุ่ม B นะคะแอดกำลังจะบอกว่า ก็ดีใจดีใจที่ เอ็น อี ซี Red Rocket เนี่ยได้เข้ามาในการแข่งขันรายการนี้นะคะเพราะว่าถ้ามีเวียดนามทีมเดียวอย่างเงี้ยแอดก็ยังรู้สึกได้ว่ามันก็ มันก็น่าจะตุ๊บไปไวกว่านี้คือมันก็น่าจะตุ๊บไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยยังมี เอ็น อี ซี เหมือนมากู้เอเชียให้เรานิดนึงแล้วก็มีเวียดนามเนี่ยมาเป็นทีมน้องใหม่ที่เอ้ยระดับโลกก็ได้เห็นมากขึ้นว่าเอ้ยเอเชียเราก็เวียดนามก็ถือว่ามารายการระดับโลกมากขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแต่ เอ็น อี ซี อ่ะมากู้หน้าของทวีปเราได้ได้ดีเลยก็หวังว่าวันเนี้ย เกมมันมันอาจจะมีพลิกก็ได้ขอให้มันพลิกไปหน่อยก็ดีเพื่อให้ เอ็น อี ซี ของเราสู้ได้ง่ายขึ้นกับ อีโมโค ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบ พรุ่งนี้นะคะคือเอเชียของเราเนี่ย คือแอนกำลังจะบอกว่ามันมาได้ไม่ไกลเท่าไหร่ในรายการนี้นะคะคือในรายการที่มันแข่งขันทั่วโลกแบบนี้แต่ละทวีปแบบนี้เอเชียของเรามักจะไปไม่ค่อยไกลนะคะก็เหมือนเราดู VNL ชิงแชมป์โลกอะไรอย่างนั้นแหละทุกคนเอเชียเราก็ ถ้าไม่ใช่พี่จีนอะไรอย่างเงี้ย เอเชียเราก็ ไม่ค่อยจะมีทีมที่แข็งแกร่งอะไรเท่าไหร่นะคะ ไทยก็พอที่จะ กู้หน้าในระดับโลกได้บ้างญี่ปุ่นก็กู้จีนก็กู้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆดังนั้นอ่ะไม่ว่าทีมเอเชียของเราทีมไหนเนี่ยจะเข้ามาแข่งขันในรายการระดับโลกอ่ะเราก็แค่เชียร์ทีมเอเชียของเรานะคะมาสโมสรโลกทีไรเอเชียของเราตุบตั้งแต่ การแข่งขันในรอบแรกทุกทีนะคะยังไม่ผ่านไปสู่รอบต่อไปสักทีอันนี้ก็ภาวนานะให้ปีหน้า ในการแข่งขันสโมสรของแต่ละทวีปเนี่ยโดยเฉพาะสโมสรเอเชีย ของเราเนี่ยจะได้มีทีมใหม่ๆที่แข็งแกร่งเข้าไปแข่งขันในรายการสโมสรโลกไปกู้หน้าให้กับทวีปเอเชียได้สักหน่อยนะคะเพราะว่าจบรอบแรกทุกทีตุ๊บไปตั้งแต่รอบแรกกันทุกทีนะคะไม่สามารถสู้ทางฝั่งยุโรปไม่สามารถสู้ทางฝั่งอเมริกาอะไรต่างๆได้เลยเห็นใจนะคะเห็นใจทางฝั่งเอเชียของเราก็นั่นแหละสู้แฟนๆก็เชียร์เอเชียไปด้วยกันนักกีฬาก็ไม่มีใครอยากแพ้นะคะพวกเขาทำเต็มที่ที่สุดแล้วรอดูค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แอล พี Bank นินบินอันดับสี่จะเจอกับเดนทิวปลายอาอันดับที่สามนะคะถ้า แอล พี Bank นินบินสู้ แบบสุดใจเล่นกับเดนทิลไปถึงห้าเซตเนี่ยโอกาสที่ เอ็น อี ซี จะมีโอกาสเก็บเซตจากอีโมโคอ่ะมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แอล พี Bank นินบิน เฟอร์ริสลาสีทาเลิศเงียนบิสเตียนจะเจอกับเดนทิลปรายานะคะเวลาบ่ายสองนะ เวลาบ่ายสองนะคะทุกคนบ่ายสองวันนี้ แอล พี Bank นินบินจะเจอกับเดนทิลและรอบหกโมงเย็นนะคะจะเป็นรอบระหว่างเวโรนะคะทางฝั่งอิตาลีอีโกนูจะเจอกับไมนัสหกโมงครึ่งนะทุกคนคิดว่ายังไงถ้าถ้ามันเป็นไปได้อยากให้ แอล พี Bank นินบินได้ได้แบบได้สามต่อสองเซตได้สองต่อสามเซตแข่งกันไปห้าเซตนะคะเพื่อให้เดนทิลปรายามีคะแนนแค่แบบสองคะแนนก็ยังดีแล้วก็ญี่ปุ่นก็ไปสู้อีโมโคให้เต็มที่วันพรุ่งนี้นะคะมีโอกาสไหมที่เวียดนามจะทำได้ ถึงแม้ว่ามันจะลิบหลี่ก็ตามนะคะแต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอให้มันเป็นไปได้แบบนั้นเพื่อให้ เอ็น อี ซี ของเรามีความหวังมากขึ้นในวันพรุ่งนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งค่ะแล้วคอมเมนต์เป็นกำลังใจทัพนักตบลูกยางสาวไทยนะคะในการลุยศึกการแข่งขันสโมสรโลกไม่ว่าจะเป็น เอ็น อี ซี Red Rocket นะคะแล้วก็ แอล พี Bank เนบินที่มีเพียวอัจฉราพรคงยศและเฟอริสลาศรีทาเลิศกันด้วยนะคะให้ทุกคนทำให้เต็มที่รักษาสุขภาพกลับประเทศไทยกันสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ